อัปเดตนะครับนะวันนี้ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับนะอัปเดตของ ต้น โชคเก้าชั้นนะครับที่อยู่ปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละนะ ออกดอกนะครับนะใบที่หุ้มอยู่ใกล้จะหลุดแล้วนะครับวันนี้โชว์เด่นเลยนะครับดอกสวย นะครับผมนะดอกสวยเลย <coughs> นะครับ โชคลาภนะครับกำลังเบ่งบานแล้วนะครับเงินทองไหลมาเทมา แน่นอนนะครับเดี๋ยวงวดวันที่1นะครับนะงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะครับนะจัดเต็มเลยนะครับ เพราะว่าโบราณเขาเชื่อว่าถ้าต้น โชคเก้าชั้นออกดอกนะครับนะเจ้าของบ้านหรือว่าท่านใดที่เห็นนะครับก็ <coughs> จะมีโชคมีลาภนะครับนะอธิษฐานจิตเอาเด้อนะครับผมนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ นะออกดอกมาจริงสวยเชียว นะครับผม นี่คือต้น <coughs> โชคเก้าชั้นนะครับนะนี่ดอกเขาชูเลย นะครับสวยนะครับนะ เป็นต้นไม้มงคลนะครับต้นไม้มงคล <coughs> สำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกนะครับก็ไปซื้อ ได้นะครับนะตามร้านขายต้นไม้นะครับนะบางร้านเขาจะมี นะครับ แต่กระถางนี้รู้สึกเขา เจ้าของร้านเขาใจดีนะครับที่ผมจำได้นะครับที่ไปซื้อเขาให้มานะครับ นะเขาให้ฟรี นะครับเขาแถมมาเลยแล้วก็ ถูกชะตานะครับเขาก็เลยให้มาปลูกตอนนั้นยังไม่มีดอกนะครับยังต้นเล็กอยู่ <coughs> ทีนี้ ไม่ได้อะไรมากครับแค่ให้น้ำเขานะครับ วันนี้เขาก็ออกดอกออกผลนะครับ ให้เราได้ชื่นชม นะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือว่าท่านใดที่มีความเชื่อนะ เขาบอกว่าถ้าต้นโชคเก้าชั้นนี้ออกดอกเมื่อไหร่ก็จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงโชคนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็ดี นะหรือว่า เสี่ยงโชคนะครับนะเล่นหวยรวยเบอร์นะครับก็มีโชคมีลาภ ให้กับคนที่ปลูกหรือเจ้าของบ้านบ้านใดมีก็ร่มเย็นนะครับ ท่านใดที่มีความเชื่อสายมูนะครับนะก็ หานะครับนะหามาปลูกดูนะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะถึงเวลาเดี๋ยวเขา จะออกดอกให้มาชื่นชมเองนะครับเมื่อถึงเวลา นะครับนะก็คอยสังเกตเอานะครับผมนะงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 นี้นะครับเดี๋ยวได้ลุ้นกัน นะ ผมก็ <coughs> จะซื้อบ้านเลขที่นะครับนะเขาบอกว่าถ้าเกิด บ้านไหนปลูกก็ซื้อบ้านเลขที่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็ให้โชคเอง นะครับนะสวยงามนะครับมีโคนต้น ยาวขึ้นมาเลยนะครับก็มาถึง ดอกนะครับ แล้วก็มีใบหุ้มดอกแล้วก็ใบหุ้มดอกผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหลุดหรือเปล่านะถ้าไม่หลุดก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับเขาไม่อยู่แค่นี้นะเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อย ดอกเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ ดูใบนี้ใหญ่มาก ใบนี้เขียวสวยนะครับนะใหญ่จริงๆ จะดูใกล้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูใกล้อีกทีหนึ่งกล้อง ก็จัดว่าสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องแนะนำนะครับสมาชิก FC ที่ติดตามแอดนาคานะครับ ก็หามาปลูกได้นะครับนะ ตามร้านที่ขายต้นไม้ทั่วๆไปจะมีขาย นะครับ แต่นี้ผมได้ฟรีมานะครับ ก็ลองมาปลูกมันนี้ก็ออกดอกให้เห็นแล้วก็สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง นะครับ ผมได้เจอกันอีกคลิปหน้าครับผมนะเฮงๆรวยๆปังๆครับ สวัสดีครับ